โอ้มาขายโอ้
จ้านี่ชีวิตของคนอีสานจ้าตกช่วงฤดูหนาวมาปลูกผักไว้กินเองค่ะ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะตามสวน จ้าคุณยายเราหดผักแข็งแรงหลายค่ะ คุณยายอ้ว หาบบัวหดผักเองเลยจ้า จ้าตอนนี้คุณยายได้จ้าตักน้ำในห้วย ตักน้ำในห้วยนะจ้าคุณยายตักน้ำมาหดโอ้คุณยายแข็งแรงหลายจ้าอายุ70เท่าไหร่คุณยายอายุ70เท่าไหร่
77
77ค่ะโอ้ยคุณยายยังหาบัวได้หาบน้ำหดผักได้
78 ประมาณ
ค่ะ
78
อ๋อ78คุณยายว่า78
บาทนี่ก็เสียเงินมั่งบ่
อันใด
ตายเกิดมั่ง
บอ คุณยายแข็งแรงหลายจ้ะ คุณยายปลูก เห็นแล้วจ้ะแปลงผักคุณยายปลูกกระเทียมจ้ะปลูกกระเทียมปลูกต้นหอม เป็นช่วงฤดูหนาวจ้ะเป็นยามที่เพิ่นปลูกผักไว้กินเองเพราะว่ายามช่วงนี้ ถ้าปลูกไว้กินเองแดดมันบ่เกเนาะจ้ะเนาะผักเขาก็สิได้งาม นี่นะจ้ะ ชีวิตเรียบง่ายเนาะจ้ะเนาะของคนอีสานเฮา